สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเหรียญ 5 สุพรรณหงส์แบบนี้ มีใครสนใจบ้างไหมครับ ผมมีอยู่หลายเหรียญอยู่ แต่เหรียญ 5 เหรียญนี้มีเหรียญเดียว นี่ครับ มีเหรียญ 5 เหรียญนี้มีเหรียญเดียว นอกนั้นมีเหรียญ 1 บาท พ.ศ. 39 5 บาท พ.ศ. 39 แล้วก็ 10 บาท พ.ศ. 39 มีใครสนใจก็ทักมานะครับ แต่เหรียญ 5 บาทรุ่นนี้ ผมมีอยู่เหรียญเดียวครับ โอเคนะครับ ไม่ทำคลิปยาว